บริเวณวัดป่าแตงนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้กรมศิลปากรก็ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วนะฮะก็คือ หักล้างถางพงก็คือตัดต้นไม้ที่มันคลุมพระเจดีย์ออกจนหมดนะฮะทีนี้เห็นพระเจดีย์ได้เต็มองค์แล้วนะฮะ ครับลักษณะตรงนี้ก็คือว่าน่าจะเป็นส่วนที่เสริมมาในตอนหลังนะฮะ เพราะว่าลักษณะเจดีย์น่าจะมีการพังทลายมาค่อนข้างเยอะนะฮะดูจากอิฐ ที่ลงมากองตรง บริเวณฐานหรือว่าโคนพระเจดีย์นี่ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยครับเป็นอิฐเก่านะครับ เป็นอิฐโบราณนะฮะ ครับตรงข้างๆนี่ก็มีเหมือน เป็นเหมือนห้องกรุนะฮะ ฐานก่อด้วยศิลาแลงครับก็ให้ดูกันสั้นๆนะฮะวัดป่าแตงครับเพราะว่าปัจจุบันเหลือแต่องค์พระเจดีย์นะฮะ ตรง ส่วนประกอบอื่นๆก็ไม่เหลือแล้วนะครับผม สนใจแวะเข้ามาชมก็ได้นะฮะอยู่ทางแถบๆคลองสระบัวครับผม โอเคพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ